ครับ คราวนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อของการหาองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกนใดๆนะครับศัพท์เทคนิคเราเรียกว่าเป็น moment about axis นะครับ ถ้านักเรียนดูรูปที่ หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด นะครับ แล้วก็เอารูปนี้มาเขียนใหม่ นะครับ ก็จะได้รูปลักษณะนี้ออกมา เดี๋ยวลองดูด้วยกันนะครับ อันนี้ก็เป็นแกน x นะครับ อันนี้เป็นแกน y นะครับ แล้วก็อันนี้เป็นแกน z นะครับ ผลผลจาก r cross กับ f เนี่ย ก็จะได้เวกเตอร์ตัวใหม่ขึ้นมา เราเรียกว่าโมเมนต์ถูกไหมฮะ r cross f ได้โมเมนต์ นะครับ ก็จะมี โมเมนต์โผล่ขึ้นมาตัวหนึ่ง งั้นสองรูปนี้ตอนนี้สมมูลกันแล้วนะครับ แทนที่จะเขียนเป็น r cross f เนี่ย ก็เขียนเป็นโมเมนต์มาตัวหนึ่ง นะครับ ถ้ามันมีแกนสักแกนหนึ่ง นะครับ สมมุติว่าแกนนี้เป็นแกน lambda นะครับ เวลานักเรียนอยากจะแตกโมเมนต์ตัวนี้เข้ามาที่แกน lambda นะครับ อยากจะรู้ว่าองค์ประกอบของโมเมนต์ตัวนี้บนแกน lambda มีค่าเท่าไหร่ วิธีการก็คือเรียนมาแล้วถูกไหมฮะ ก็ สร้าง เวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้มาทางแกน lambda ก่อน เสร็จแล้วก็เอาเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้มา dot กับ กับโมเมนต์ m ตัวนี้ เพราะฉะนั้นอาจารย์ก็จะเขียนได้ว่า m lambda ก็คือองค์ประกอบของโมเมนต์เดี๋ยวเขียนไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ องค์ประกอบ ของโมเมนต์ m นะครับบน บนแกน lambda หรือว่าเราเรียกว่า m lambda เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ โมเมนต์ m dot กับ e lambda นะครับ คราวนี้โมเมนต์ m ตัวนี้เนี่ยมันมีค่าเท่ากับ r cross f นะครับงั้นก็เขียนใหม่ได้เป็น r cross f นะครับ dot กับ e lambda นักเรียนจะเห็นว่าฟอร์มนี้เนี่ยมันคือฟอร์มของ triple product นั่นเอง เห็นไหมฮะ มีการทั้ง dot และคูณกัน นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราคุยกันในสไลด์ตอนนี้เนี่ย จริงๆไม่มีอะไรซับซ้อนครับ มันก็คือ การแตกองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกน lambda นั่นเอง นะครับ เราก็นิยามว่าองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกน lambda คือ m lambda นะครับ m lambda จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยบนแกนที่ ต้องการจะแตกโมเมนต์นะครับ อันนี้เป็น เป็นเวกเตอร์หนึ่งหน่วยนะครับ บนแกน ที่จะจะแตกโมเมนต์ลงไป นะครับ ส่วนตัวโมเมนต์ก็คือ r cross f นะครับ ก็จะได้ออกมาเป็น องค์ประกอบของโมเมนต์ก็จะมีค่าเท่ากับ e lambda dot กับ r cross f นะครับ อันนี้เป็น triple product เพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นตัวนี้ออกมานะครับ อันนี้ก็คือเขียนมาเป็น รูปตัวนี้ นะครับคราวนี้พอเขียนเป็น สมการสำหรับคำนวณเนี่ยก็จะได้ออกมาว่า m lambda นะครับก็จะมีค่าเท่ากับ เขียน determinant ไม่ยากนะครับเขียนให้ดูสักเทอมหนึ่งตรงนี้ก็จะเป็น e lambda x เห็นไหมครับคือเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน พอ x แล้วก็ไงต่อครับ x เราก็ต้อง y z z y ถูกไหมครับ อันนี้ตัวต่อมาคือ r ใช่ไหมครับตัวต่อไปคือ f ตรงนี้ก็จะกลายเป็น r f ลบด้วย r f นะครับแล้วก็บวกด้วยเทอมที่เหลือต่อไปอีกสองเทอม นะครับเพราะฉะนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ อันนี้เรียนไปเขียนต่อนะครับก็คือองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกน lambda นั่นเอง นะครับอันนี้คือคอนเซปต์ของ moment about axis หรือว่าการหาหรือการแตกองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกน lambda ใดๆนะครับอันนี้มันมีเทคนิคอยู่นิดนึงครับนักเรียน ลองดูรูปถัดไปนะครับเทคนิคที่ว่าก็คือว่า สมมุติว่าเขากำหนดแรง F มาให้ตามรูป หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดหนึ่งแปด ได้นะฮะเขากำหนดแรง F มาให้ ถ้านักเรียนอยากจะหาโมเมนต์ ของแรง F นี้นะครับบนแกน lambda นะครับหาก ต้องการหา องค์ประกอบ ของ แรง F บนแกน lambda นะครับ เอาตัวทีครับไม่ใช่ของแรง F นะครับของ ของโมเมนต์นะครับของโมเมนต์ เนื่องจาก แรง F นะครับหากต้องการหาองค์ประกอบของโมเมนต์เนื่องจาก เนื่องจากแรง F บนแกน lambda แล้วก็ นะครับเทคนิคก็คือว่า นักเรียนต้องกำหนดจุดหมุนเนี่ยให้อยู่บนแกน lambda นะครับกำหนดตรงไหนก็ได้ครับจุดหมุนอยู่ตรงไหนก็ได้นะครับอยู่ตรงนี้ก็ได้ อยู่ตรงนี้ก็ได้อยู่ตรงนี้ก็ได้นะครับ ถ้าจุดหมุนมันอยู่บนแกน lambda แล้วก็ เวลาคำนวณแล้วมันจะได้ค่าเท่ากันเสมอ นะครับงั้นผมจะเขียนไว้นะครับหากต้องการหาองค์ประกอบของโมเมนต์เนื่องจากแรง F บนแกน lambda นะครับ จุดหมุน ต้องอยู่ บนแกน lambda เสมอนะครับเสมอ นะครับวงเล็บว่าตรงไหนก็ได้นะครับ ตรงไหนก็ได้ของแกน lambda แต่ต้องอยู่บนแกน lambda เสมอ นะครับจะได้ ค่า ค่าองค์ประกอบนะครับองค์ประกอบที่ว่าคือ m lambda เนี่ยนะครับ เท่ากันเสมอ นะครับนักเรียนไปกำหนดจุดตรงไหนก็ได้นะครับพอกำหนดจุดปุ๊บก็ลากออกมาที่แนวแรง F ออกมาเป็นเวกเตอร์ r นะครับตรงไหนก็ได้นะครับ ลากจากจุดไหนก็ได้นะครับลากไปที่ไหนก็ได้ของแนวแรง F นะครับ จุดจุดนี้นะครับลากมาตรงนี้ก็ได้ของแนวแรง F ลากได้หมดนะครับขอให้มันมาพบกับแนวแรง F แล้วก็จุดหมุนอยู่บนแกน lambda เนี่ย ค่าองค์ประกอบของโมเมนต์นั้นนะครับบนแกน lambda จะมีค่าเท่ากันเสมอ นะครับนี่คือหลักการของมันนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูตัวอย่างการคำนวณนะครับ ในตัวอย่าง หนึ่งจุดหนึ่งสาม เนี่ยเขาให้หาองค์ประกอบของโมเมนต์เนื่องจากแรง ห้าร้อย นิวตันบนแกน เอ เอ prime นะครับแรง ห้าร้อย นิวตันอยู่ตรงนี้ นะครับเขาให้หาว่าถ้าแตกโมเมนต์เนื่องจากแรง ห้าร้อย นิวตันบนแกน เอ เอ prime เนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้างแกน เอ เอ prime ก็คือแกนนี้เห็นไหมครับ แกนอันนี้ แกนนี้นะครับ อันนี้ ดูวิธีทำนะครับเขาบอกว่าไอ้แกน เอ เอ prime ลูกนี้เนี่ยมันผ่านจุดกำเนิดนะครับจุดกำเนิดอยู่ที่ตรงนี้จุดศูนย์ศูนย์พอดีนะครับเพราะฉะนั้นเพื่อให้สะดวกเนี่ยเราก็เลยให้จุด ศูนย์ศูนย์เนี่ยครับจุดกำเนิดตัวนี้เนี่ยเป็นจุดเริ่มต้นของเวกเตอร์ r ด้วยนะครับจากหลักการที่ว่านะครับ นักเรียนจะเห็นว่าจุดนี้มันอยู่บนแกน เอ เอ prime ด้วยเห็นไหมฮะ แกน เอ เอ prime คือแกนสีแดงแกนนี้นะฮะ ลากออกมายาวๆก็ได้นะครับยาวมาได้เรื่อยๆเราจะเห็นว่าจุดกำเนิดหรือจุด origin อยู่บนแกนนี้ด้วยเราก็ลากจากจุดนี้เนี่ยไปยังแนวแรงนะครับผมก็ลากตามเส้นนี้ ลากไปปั๊บไปเจอแรง T ที่ตรงจุดนี้พอดีก็ได้ออกมาเป็นเวกเตอร์ r นะครับนักเรียนจะลากไปตรงไหนก็ได้แต่เวลาลากเนี่ยนักเรียนต้องกำหนดจุดหัวจุดท้ายได้ถ้าไม่อย่างนั้นเขียนเวกเตอร์ไม่ได้นะครับอาจารย์ก็เลยเลือกมา เลือกกำหนดให้มันมาเจอ เจอแรง T ที่จุดนี้พอดี นะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็สามารถจะเขียนเวกเตอร์ r ได้แล้วนะครับตรงนี้เป็นจุดเริ่มต้นอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์นะครับจุดปลายอยู่ที่ สี่ หนึ่ง ลบหนึ่งเพราะฉะนั้นก็เอาขึ้นมาตั้ง นะครับก็กลายเป็นสี่ลบศูนย์ i บวกด้วยหนึ่งลบศูนย์ j นะครับแล้วก็บวกด้วยลบหนึ่งลบศูนย์ k นะครับก็จะได้ออกมาว่าเวกเตอร์ r ของเราเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ สี่ ไอ บวก j แล้วก็ลบด้วย k นะครับได้เวกเตอร์ r มาเรียบร้อยแล้วนะครับตัวต่อไปคือเวกเตอร์ t บ้างนะครับ เวกเตอร์ t เนี่ยนักเรียนจะเห็นว่ามันมีทิศทางลงสวนกับแกน y เลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องเขียนให้เหนื่อยมากเวกเตอร์ t ของเราก็จะมีค่าเท่ากับลบ ห้าร้อย j นะครับก็คือว่าไงครับก็คือมีขนาดเท่ากับห้าร้อยแล้วก็ทิศทางเนี่ยมันสวนกับ แกน y เห็นไหมครับแกน y มีเวกเตอร์ประจำตำแหน่งเป็นเวกเตอร์ j นะครับก็ได้ออกมาเป็นลบเพราะว่าสวนกับแกน y คูณกับ ห้าร้อย j นะครับตอนนี้เราได้เวกเตอร์ r แล้วนะครับเราได้เวกเตอร์ t แล้ว นะครับต่อไปก็คือ ตัวเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ ไปบนแกน เอ เอ prime ก็คือเวกเตอร์หนึ่งหน่วยตัวนี้ นะครับเรามาดูวิธีทำกันนะครับ ขั้นแรกเนี่ยเขาก็สร้าง เวกเตอร์ เอ เอ prime ขึ้นมาก่อนนะครับถ้าเราเอารูปตะกี้มาทวนนะครับ จุด A อยู่ที่นี่นะครับ A prime อยู่ที่ตรงนี้ เราพยายามจะ สร้างเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ไปทาง ทาง เอ เอ prime นะครับเริ่มต้นเราก็ต้องเขียนเวกเตอร์ เอ เอ prime ให้ได้ก่อน นะครับเวกเตอร์ เอ เอ prime เนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับเอาจุด จุดปลายลบด้วยจุดเริ่มต้นนะครับก็กลายเป็นศูนย์ลบศูนย์ i สองลบศูนย์ j แล้วก็ลบสองลบศูนย์ k นะครับถ้านักเรียนจำไม่ได้ลองย้อนกลับไปดูนะครับ A prime อยู่ที่ศูนย์ สองลบสองนะครับส่วน A เฉยเนี่ยอยู่ที่ศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นก็สร้างเวกเตอร์ A A prime ออกได้ออกมาได้นะครับเป็น เป็น สอง j ลบด้วย สอง k นะครับหาขนาดของมันออกมาก็จะได้เท่ากับ root แปด นะครับเพราะฉะนั้นเวกเตอร์หนึ่งหน่วย A A prime ก็จะมีค่าเท่ากับ ตัวนี้นะครับก็จะมีค่าเท่ากับเวกเตอร์ A A prime นะครับหารด้วยขนาดของ ของเวกเตอร์ A A prime นั่นเอง นะครับก็จะมีค่าเท่ากับสองส่วน root แปด j ลบด้วย ลบด้วยสองส่วน root แปด k ตอนนี้เราได้ เราได้เอ่อเวกเตอร์หนึ่งหน่วยมาแล้วนะครับเขาเรียก E A prime นะครับ เราได้เวกเตอร์ R มาแล้วนะครับย้อนกลับไปดูนะครับ เวกเตอร์ R เรามีค่าเท่ากับ สี่ i บวกด้วย j ลบด้วย k นะครับ กลับมาเขียนตรงนี้นะครับ เวกเตอร์ R เท่ากับ สี่ i นะครับจำไม่ได้ละเอาใหม่นะฮะ สี่ i บวกด้วย j ลบด้วย k นะครับ นะครับแล้วก็ เวกเตอร์ t ของเรานะครับเวกเตอร์ t ของเราเนี่ยมีค่าเท่ากับ ลบ ห้าร้อย j งั้นนักเรียนก็เขียน determinant ออกมาได้แล้วนะครับ m หรือว่าองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกน A A prime ตัวนี้นะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับนักเรียนสังเกตดูอาจารย์ไม่ใส่ขีดด้านบนนะครับเพราะว่า ปริมาณนี้เป็นปริมาณสเกลาร์นะครับนะครับผลลัพธ์ที่ได้ตัวนี้เป็นสเกลาร์ เพราะเป็นผลพวงจาก triple product ถูกไหมฮะ triple product ได้ผลลัพธ์เป็นสเกลาร์เราก็เริ่มเขียนนะครับแล้วก็เอา E A ขึ้นมาก่อน นะครับก็จะได้ออกมาเป็นศูนย์ สองส่วน root แปด j j ไม่เอาแล้วนะครับเพราะว่าเขียนเป็นแมทริกซ์แล้วนะครับ แล้วก็ลบสองส่วนด้วย root แปด ตัวต่อไปก็คือ r นะครับ r ก็คือ c หนึ่งแล้วก็ลบหนึ่ง นะครับ สี่คือเลขนี้นะครับหนึ่งก็คือตัวเลขหน้า j ไม่ได้เขียนนะครับลบหนึ่งก็คือตัวเลขหน้า k ไม่ได้เขียนไว้แต่ว่ารู้ว่าคือลบหนึ่งนะครับส่วนเวกเตอร์ t ก็คือศูนย์ ลบห้าร้อยแล้วก็ศูนย์ นะครับงั้นถ้านักเรียนหา determinant ตัวนี้ได้ก็จะหาตัว M A A prime ได้แล้วนะครับ ก็ลองมาดูตัวอย่างนะครับเขาก็เขียนอย่างที่อาจารย์เขียนให้ดูเห็นไหมฮะ ตัวนี้แถวบนสุดนี้ก็จะเป็นของเวกเตอร์ E A A prime เห็นไหมฮะ ส่วนแถวนี้จะเป็นของเวกเตอร์ R แล้วก็แถวล่างตัวนี้จะเป็นของเวกเตอร์ T นะครับคำนวณค่า determinant ออกมาก็จะได้ขนาดของโมเมนต์ A A prime เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ สี่ร้อย ส่วน root แปด หน่วยเป็นนิวตันเมตรนะครับย้ำนะครับปริมาณนี้เป็นสเกลาร์ นะครับ ไม่ใช่เวกเตอร์นะครับ เป็นสเกลาร์คราวนี้ก็จะมีคำถามที่ นักเรียนมักจะถามกันบ่อยๆว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดอาจารย์หนูคำนวณตามที่สอนเป๊ะๆเลยนะครับ แต่ว่า หนูไม่ได้ลากเวกเตอร์ A A prime เป็นอย่างนี้ แต่หนูลากย้อนกลับมาเป็นอย่างนี้ล่ะ ย้อนมาตามเส้นปะเนี่ยนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับ ก็จะได้ขนาดเท่ากันครับ แต่จะได้ตัวเลขออกมาเป็นลบเท่านั้นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าทำตามรูปนี้นะครับ ก็จะได้ออกมาว่า m m a a prime ตัวนี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ ลบของ สี่พัน หารด้วยรูทแปด ก็คือมีเครื่องหมายลบเพิ่มขึ้นมาอีกนิดหนึ่งเท่านั้นเอง นะครับ เอาละครับ ก็คงจะคำนวณองค์ประกอบของโมเมนต์เป็นแล้วนะครับ เเราจะใช้งานนี้เนี่ย เราจะใช้ความรู้เรื่องนี้ในกรณีที่ต้องการจะหา องค์ประกอบของโมเมนต์เนื่องจากแรงเลยนะครับ คือเห็นแรงอยากจะหาองค์ประกอบโมเมนต์ของแรงนั้นเนี่ยใช้วิธีนี้ แต่ถ้ารู้โมเมนต์อยู่แล้วก็จับ dot ธรรมดานะครับ ก่อนจะไปต่อนะครับ ผมทวนนิดนึงนะครับ มีแรง F นะครับ มีแรง F นะครับ อยากหา องค์ประกอบ ของ โมเมนต์ เนื่องจากแรง F อันนี้สำคัญนะครับ ดูดีๆนะครับ มีแรง F นะครับ อยากหาองค์ประกอบของโมเมนต์เนื่องจากแรง F บนแกน แลมดาใดๆนะครับ เราหาอย่างนี้นะครับ คือ m lambda จะมีค่าเท่ากับ e lambda dot กับ r cos f นะครับ หาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีโมเมนต์นะครับ มีโมเมนต์ คือคำนวณจนได้โมเมนต์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ นะครับ อยากหา องค์ประกอบนะครับ อยากหาองค์ประกอบ ของ ของโมเมนต์ตัวนี้นะครับ บนแกน แลมดาใดๆนะครับ หาจาก m lambda ตัวนี้มีค่าเท่ากับ เท่ากับ e lambda นะครับ เท่ากับ e lambda dot กับโมเมนต์ m ได้เลยนะครับ เนี่ยนักเรียนชอบงงสองสูตรนี้นะครับ ดูดีๆนะครับ สูตรหนึ่งลูกศรเอ่อหนึ่งเครื่องหมายถูกนี้เนี่ยจะใช้ในกรณีที่รู้แรง F แล้วอยากจะหาองค์ประกอบโมเมนต์เนื่องจากแรง F บนแกนแลมดา แต่ว่าถ้าเป็นสมการสองลูกศรอันนี้นะครับ จะใช้ในกรณีที่รู้แล้วว่าเวกเตอร์ของโมเมนต์มีค่าเท่าไหร่ แล้วอยากจะแตกโมเมนต์นั้นลงบนแกนใดๆ ก็ใช้ความรู้ธรรมดาที่เรียนในในบทที่หนึ่งนะครับ ก็จะมีค่าเท่ากับโมเมนต์ m ตัวนี้ dot กับเวกเตอร์หนึ่งหน่วยที่ชี้ไปทางแกนแลมดานั่นเอง นะครับ ถ้าใครยังงงเรื่องนี้ก็กลับไปดูในวิดีโอคลิปตอน บทที่บทที่ว่าด้วยการ operate vector นะครับ ก็จะเข้าใจดีขึ้น นะครับ เอาละครับ ก่อนจะไปนะครับ ตอนนี้นักเรียนคำนวณ โมเมนต์เป็นแล้วนะครับคำนวณแรงคู่ควบเป็นแล้ว นะครับ สามารถจะแตก หาองค์ประกอบของโมเมนต์บนแกนแลมด้าใดๆได้แล้วนะครับ มีอยู่สองกรณีอย่างที่บอก คือถ้ารู้โมเมนต์อยู่แล้ว ใช้สมการถูกสองที แต่ถ้า รู้เฉพาะแรง F ยังไม่ได้คำนวณโมเมนต์เลย ใช้สมการถูกทีเดียวข้างบนอันนี้ นะครับ เป็นอันว่าได้เรื่องนะครับ เอาละครับ ก็สิ่งที่ต้องการจะสอน ในตอนนี้ก็คงจะจบไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็อยากจะย้ำก็คือว่าการคำนวณโดยใช้หา determinant อะไรพวกนี้เนี่ย มันค่อนข้างวุ่นวายนักเรียนต้องเขียนบ่อยๆ ถึงจะถึงจะชำนาญนะครับ ยังไงก็ลองทำการคำนวณดูแล้วก็จะเกิดความชำนาญยิ่งขึ้น นะครับ เอาละครับ ถ้าไม่มีอะไรก็ขอจบตอนนี้แต่เพียงเท่านี้นะครับ